กินเข่าในสวน เวลารีบเร่งฟ้าวนำเวียก
ห้าโลกว่านี่
บองปลาแดกกับบักเนียง ไข่พะโล้ต้มก็มี มักแนวนี้ฟ้าวนำเวียกพี่น้อง อื้อ พ่อใหญ่ข้อยเลาไป ตัดทุเรียนกระรอกเจาะลงมาพู้น
สองร้อยนี่เป็นเงินเป็นพันอยู่ด้วยนี่
เสียดาย
เดี๋ยว มันบ่มทั้งสี่ดอก
เสียดาย เสียดาย
ฮะ
โอ้โฮ ลูกนี้แหม
นี่เด้ ห้าโลกว่าหกโล ขึ้น
แต่ว่าหน่วยงามอยู่เลยพ่อ
เบิ่งที่เราคนสีลายเนาะ
หน่วยงามหน่วยงาม
อันนี้มันได้
โอ้หน่วยใหญ่คักว่ะ
สองผู้แต่ว่าสามผู้กินได้อยู่แต่เอาไปบ่มก่อน อยากตัด
โอ้ย แต่เสียดายคักว่ะ
เอาลกเบิ่งก็ได้ ลองกรีดเบิ่งก็ได้ว่าไป
อืม
ว่า มัน แต่ว่ามันมันจะได้เก้าสิบมื้อหนึ่งแต่ว่าหังยามันเป็นเน่าใส่หมู่นะ
เสียดาย เสียดาย แม่นย้านมันลาม
อืม ก็เสียเลย
แต่ว่าคันเป็นแนวอื่นมันลามแหละ แต่อันนี้มันอาจสิบ่ลามดอกมั้ง
อืม
หน่วยไผหน่วยมันอยู่
บ่ลามแต่หัง ว่ามันบ่สมบูรณ์ก็อย่าเอาออกอย่าให้มัน อย่าให้มันกินอาหารนำหมู่นะ
บ่แม่นหน่วยน้อยน้อยเบิ่งติล่ะ โอ้โฮ ลูกนี้แหม สี่ห้าโล เงินเป็นพันแหละ หน่วยหนึ่งเสียหายหลายแสน
โอ้ย
เห็นรอยกระรอกเจาะบักทุเรียนแล้วก็เสียความรู้สึกพี่น้อง เสียดาย บักเนียงกับแจ่วบองเข้ากันค่ะ ไข่พะโล้ ซดน้ำพอได้คล่องคอ อยู่ในสวน จักว่าเสียงแนวไล่กระรอก จักว่าเสียงนกร้องพี่น้องเอ้ย จักอันใดแหน่ ข้อยฟ้าวนำเวียกข้อย พ่อบ้านเลาขึ้นไปเต้าทุเรียนแล้ว เลาเอา บักทุเรียนที่กระรอกเจาะลงมาแล้ว แล้วก็สิไปตัดหญ้า มาเด้อไผสิกินนำ วิถีชีวิตบ้านบ้านเนาะ คนบ้านนอกกินง่ายอยู่ง่าย จะอะไรมากมายกับชีวิตขอให้มีกิน มีที่หลับที่นอนก็พอแล้วในแต่ละวัน เงินทองมีไว้ เก็บไว้ถ้ารักษาตัวเจ้าของเผื่อว่าเจ็บไข้ไม่สบายเนาะ ไม่รวยแต่ก็ไม่จน พอมีอยู่มีกินแค่นี้ก็เอาละชีวิตเรา